อู่วอ วันนี้วันอาทิตย์ครับ เด็กๆเราก็ประกอบวินเสร็จแล้วพร้อมฐาน คันนี้เป็น triton ไม่มีขากันชน ไม่มีกันชน ไม่มีกันชนที่เราต้องสร้างฐานมันขึ้นมาใหม่ นะครับ เพื่อความแข็งแรง อ่ะ อธิบายนิดนึง ก็วินตัวนี้เป็น วินที่มีรีโมทไร้สาย ซึ่งรีโมทของมันเนี่ยสามารถถอดปลั๊กได้ อ่าถอดปลั๊กได้ อ่า แล้วก็ไหนลูกรีโมทลูกรีโมทอยู่ไหน นี่รีโมทอยู่ไหน อ่า รีโมทเนี่ย รีโมทเนี่ยก็คือการใช้งานของมันก็คือ อ่า ได้ครับได้ปิดเปิดได้ โอเค ถ้าไม่ใช้รีโมทให้ปิดไฟสวิตช์ตรงไหน อ้าว ปิดดิ อ่า ปิดลองกดรีโมทดูทำงานไหม ไม่ทำงานนะครับ ไม่ทำงาน ก็คือมีฟังก์ชันให้เลือก อ่า ถ้าจะใช้สายเสียบสาย รีโมทสายต้องใช้คู่กันบ่อยๆนะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่มันเป็นแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ที่ชาร์จ เป็นถ่านชาร์จ อ่าโอเค เอาโอเค อ่า มีไฟฉายด้วย ไฟฉายเปิดตรงไหน อ่า ไฟฉายที่รีโมท เปิดไม้กล้องดู เปิดไม้กล้องดู อย่าดูเอง เออ ปิดเปิด อ่า โอเค ได้ทั้ง อ่า เปิดอีกทีนึง เปิดอีกทีนึง อ่า โอเค ในกรณีที่ ต่อรีโมทมันก็ใช้ได้เหมือนกัน เอาต่อรีโมทมา เปิดไฟฉาย อ่า ปิด ดีครับ อ่า เป็นฟังก์ชันใหม่ของวินรุ่นรุ่นใหม่ๆ พัฒนาไปเรื่อย วินนี่เป็นวินผ้า เอาลองดิ ลอง ออก อ่า สลิงยี่สิบห้าเมตร ผ้า เอาเข้า อ่า เข้าเบาๆ เต้นเบาๆ ตืดๆเข้าไป ตืดๆเข้าไป ตืดเข้าไป ตืดเข้าไป ต้องตืดๆนะครับ อ่าพอก่อน พอก่อน อ่า เราจะไปเก็บไว้ข้างใต้ที่เกี่ยวกับมัน ซึ่งตัวนี้ไว้สำหรับคลายล็อก ดึงและหมุนนะครับ ดึงและหมุน มันจะคลายล็อกให้ คนที่ใช้วินทุกคนจะรู้จัก อ่า ขออนุญาตเจ้าของรถนะครับสำหรับวินคันนี้ ฝากไว้ด้วยครับ อู่วอฝากสินค้าใหม่ๆ เราทำมานานแล้ว สามสี่ สามสิบกว่าปี นะ ตั้งแต่ผมอายุ ยี่สิบ ตอนนี้ผม ห้าสิบ กว่าแล้ว ติดตั้งออฟโรดที่ทำงานเกี่ยวกับออฟโรดนี่มาตลอด อย่างคันนี้ครับ รออีกหนึ่งคัน ไฟฟ้าเหมือนกัน ไฟฟ้าเหมือนกันครับ ติดตั้งกันชนพร้อมที่จะใส่ ไฟฟ้า สนใจอูวออูวอบริการก็ทิ้งเบอร์โทรไว้นะครับ สนใจทักมา จังหวัดใกล้เคียง ไกลๆคงจะลำบากกัน เดี๋ยวนี้วินมีทั่วประเทศ จังหวัดใกล้เคียงติดต่อได้ครับผม ครับผม สวัสดีครับ ตรังนะครับ ตรัง ครับผม สวัสดีครับ